ส่งเสียงดังพี่ปิ๊ดมือเบสมาเลย ส่งเสียงดังพี่ชันมือกลองอีกที ส่งเสียงดังพี่โอมือคีย์บอร์ด หนุ่มสาวระยองส่งเสียงพี่ยอดมือกีตาร์ ระยองรบกวนส่งเสียงดังๆให้แดนเซอร์และนักร้องประสานเสียงระยองที่น่ารักทุกคนวันนี้หน่อยเลย จำได้ว่าเพิ่งมาเล่นเมื่อตอนต้นปีไม่ใช่เหรอฮะ อันนี้โกหกแล้ว ไม่นึกเลยว่าไม่ถึงปีกลับมาทุกคนยังจะ อยากจะมาดู bodyslam ที่ก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะ เหมือนเดิมได้เลยนะ เพลงเดิมๆเรียงแบบเดิมๆพูดเดิมๆ <laughs> ตัดสินใจกลับตอนนี้ยังทันนะเพราะทุกอย่างมันจะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจออกจากบ้านมาเชียร์ bodyslam ในคืนวันศุกร์ คืนวันศุกร์หมายความว่า เป็นวันหยุดพักผ่อนที่สำคัญที่สุดของทุกๆคนผมรู้ดีครับผมทุกคนเหนื่อยกับหน้าที่การงาน การเรียนหนังสือ มาตลอด5วันเต็มๆวันศุกร์ ที่ไม่ต้องแคร์ว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าทิ้งตัวได้ แต่ทุกคนก็เลือกใช้เวลาพักผ่อนอันมีค่าที่สุดในคืนวันศุกร์ เดินทางมาเชียร์พวกเรา bodyslam ที่นี่ในคืนนี้ขอบคุณระยองทุกคนมากทุกคนมากจริงๆ ฉะนั้นเพื่อเป็นการตอบแทนความน่ารักของทุกคน อนุญาตให้ขอเพลงนอกสคริปต์ก่อนที่ผมจะเล่นเพลงต่อไปด้วยหนึ่งเพลงโอเคไหม หนึ่งเพลง อยากฟังเพลงอะไรครับพี่ครับ พี่วัยรุ่นคนข้างหน้าอยากฟังยาพิษยาพิษไม่ต้องขอยาพิษเล่นอยู่แล้วครับพี่ครับ ถ้าไม่เล่นยาพิษคงไม่รู้จะเล่นเพลงอะไรแล้วล่ะฮะ ไม่ต้องขอยาพิษไม่ต้องขอยาพิษแสงสุดท้ายอกหัก ไม่ต้องขอไม่ต้องขอเล่นอยู่แล้ว มา หวั่นไหวก็ไม่ต้องขอเล่นอยู่แล้ว เวลาได้ยินพี่ๆขอเพลงปีลึกมานี่ผมสงสารพี่โอมเลยฮะ ขอเพลงปีลึกได้แต่คิดถึงหัวอกมือคีย์บอร์ดผมบ้างครับผม โอเคสำหรับหลายๆคนที่ขอเพลงปีลึกอย่างเวลาเท่านั้น อย่างเตรียมตัวตาย อย่างเพลงย้ำ แนะนำว่าต้นปี 70 ต้นปี 70 ไปฟังเพลงเหล่านี้ได้ที่ราชมังคลากีฬาสถานครับผม รับรองเล่นแม่งให้หมดเลย โอเค อะไรนะ เพลงยามลาบานูนเหรอ ชอบขอจังเลยเพลงยามลาบานูนเนี่ยไปทุกที่ขอจังเลยเนี่ย อะไร โอเค โอเค เล่นเพลงนี้เพราะว่าได้ยินคนขอประมาณ 3-4 คนแล้วฮะ คิดว่าน่าจะแต่ว่าเราจะขอเล่นเวอร์ชั่นที่เราไม่ได้เล่นตอนทัวร์เป็นเวอร์ชันพิเศษแล้วกันนะลองดูว่าเป็นเพลงอะไรครับผม ท้องฟ้ามันครึ้ม มันครึ้มมากอย่างนี้ มันเหงาทุกทีที่ได้มอง ใจมันหายเสียงฟ้ามันร้องหยาดฝนหล่นเป็นสายยิ่งหวั่นไหวยิ่งทำให้สับสน นึกถึงคนที่เคยอยู่ตรงนี้ นึกถึงทุกที ที่เห็นฟ้าที่กว้างใหญ่ นึกถึงบางคนที่รักเสมือนดวงใจ ที่ต้องจากไป เสียดาย ที่วันนี้ไม่มีเธออยู่ อยากจะทำทุกสิ่งอยากจะทำทุก หากจะพอมีหวังให้คืนวันมันย้อนไป คืนวันที่ดีอยากจะมีเธอข้างกาย ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง อยากจะทำทุกสิ่งอยากจะทำทุกอย่างหากจะพอมีหวังให้คืนวันมันย้อนไป คืนวันที่ดีอยากจะมีเธอข้างกาย ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง แค่อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้น อยากขอให้เป็นดังเดิมทุกอย่าง อยากขอให้เป็นไปอย่างที่หวัง ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง แค่อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้น